Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผม Batman จาก McFarlane ฉลองครบรอบ Warner Brothers หนึ่งร้อย ปี Ultimate Movie Collection กล่องนี้เลยครับอยู่ด้านข้างนี้นะครับผม มาถึงที่ ten Cave เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะมาจัด model เยอะขนาดนี้ตอนนี้ ตอนแรกกะเก็บแต่ Iron Man แซด ดี Toys แล้วก็เนี่ย จัดฉากหลังใหม่ตอนนี้ เดี๋ยวอีกหน่อย ten Cave ตรงนี้จะกลายเป็นโซน dc นะครับผมจะเอาของเล่นของสะสม dc มารวมไว้ตรงนี้นะพวก หนึ่ง ต่อ หนึ่ง prop ทั้งหลาย แต่ตอนนี้เริ่มนะ พอมีเลโก้มี Funko Pop เก็บ แซด ดี Iron Man มา ก็นะ dc เราชอบแบทแมนอ่ะ ก็อยากมี model แบทแมนเอามายืนวางกับพวก bat mobile ข้างหลังนี่ เนี่ยทำเป็น Bat Cave นะ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ เดี๋ยวแกะออกมาจะเอาไปเรียงโชว์ให้ดูด้วยตอนท้ายคลิปนะครับ มาดูที่กล่องกันก่อนเลยครับ กล่องมาใหญ่เลยเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณเกือบสูง ห้าสิบ เซนกว้างประมาณ สามสิบ เซนเบิ่ม เต็มๆเลยนะครับแบบนี้ หน้ากล่องนี่เลยเขียนไว้เลย Warner Brothers celebrating every story หนึ่งร้อย นะร้อยปีเหมือนกัน นอกจาก Disney ปีนี้ครบร้อยปีแล้ว Warner Brothers ก็ครบร้อยปีเหมือนกันนะครับ สิบสอง บวกโลโก้แบทแมนเป็นฟอยล์สีเงินเงามาเลยนะ Batman The Ultimate Movie Collection นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ symbol ของ Batman จาก หก ภาคนะจากหนังนะครับ dc Multiverse McFarlane นี่เลยแล้วเขาก็บอกว่าข้างล่างมี Batman figure มา หก ตัว แล้วก็มี Bat Signal ด้วยนะครับ ด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่บอกว่ารายละเอียดโลโก้ Warner Brother นู่นนั่นนี่ แต่ที่เจ๋งไฮไลท์เลยก็คือด้านหลังนั่นเองนะครับ นี่เลยเป็นฉากนะครับ Gotham City นี่เลยนะมี Bat Signal ส่องขึ้นไปบนฟ้า นี่เห็น จี ซี พี ดี ด้วยนะครับผมสถานีตำรวจนะจะเอาไปเลยครับ ด้านล่างก็จะมีรูปนี่แหละมาเป็นรูปเหมือน comic นะ เป็นแบทแมนนะตั้งแต่แบทแมนไมเคิลคีตัน หนึ่งเก้าแปดเก้า Batman Forever Val Kilmer Batman and Robin George Clooney Batman The Dark Knight Christian Bale Batman Justice League Ben Affleck แล้วก็ Batman The Batman สองพันยี่สิบสอง กับ Robert Pattinson นั่นเองนะครับ มาเปิดดูข้างในกันเลยครับ นี่เลยเขาก็จะแพ็คมาให้แบบนี้เลยนะครับผมเรียงกันนะฝั่งซ้ายจะมี สี่ ตัว ฝั่งขวาจะมี สอง ตัว แล้วด้านล่างก็จะเป็นชุด Bat Signal นะครับแบบนี้ เท่มากเท่มากนะ แบบว่าใครได้ของเล่นกล่องนี้แล้วเปิดมาแบบว้าวทุกคนแน่นอนนะครับนะ ครบเลยแหละ ตัวเก่าๆเนี่ยถ้าเกิดจะบอกว่าหายากสุดน่าจะเป็น The Dark Knight นะครับ Christian Bale อยู่นี่เลย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมแอบอยากจัดตัวเดียวด้วยตอนแรกจะเอามาวางมันมี Armor ชุดที่สั่งมาหนึ่งต่อสิบสองพอดีนะมันก็จะเล่นกับสเกลนี้ได้ ถ้าเกิดใครชอบ dc ผมก็มีพวก Bat Cycle อะไรเงี้ยที่จัดมาของ McFarlane เคยลองจัดมาดูแล้วก็เอามาเล่นกับพวกนี้ได้หนึ่งต่อสิบสอง เหมือนกันนะครับ นั่นจากหนัง The Flash นั่นเองนะที่ออกมา สองพันยี่สิบสาม นะมี แบทแมน คีตันแน่นอน มีเบน เอฟเฟล็กและก็อีกคนหนึ่งก็คือจอร์จคลูนี่นั่นเอง หลายๆคนคงได้ดูแล้วนะ ไม่ spoil และ เอช บี โอ Go Streaming แล้วนะครับผมนะ ตอนที่ดูผมก็ร้องกัน เฮ้ย มาได้ไงแต่สะใจดีนะ เพราะว่านะหลายๆคนเลยแฟนๆแบทแมนจอร์จคลูนี่เป็นแบบเวอร์ชันที่คนไม่ชอบมากที่สุดอะแล้วเขาเอาเข้ามาคือมันแบบเออกวนดีเจ๋งดีนะครับ ชุดเนี้ยถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยเหมือนผมเนี่ยแม็กฟาเลนแบทแมนสักตัวเลย จัดคือโคตรคุ้ม โคตรโคตรคุ้มเลยนะเห็นออกมาตอนแรกไม่คิดเลยแบบปกติจะคิดแบบไม่อยากซื้อนะ figure ไม่อยากซื้อ model แต่ชุดนี้แบบทีเดียวจบครบได้มาในราคา สามพันหกร้อย บาท pre กับร้านคุณวินน่ะเออ นะก็ เฉลี่ยแล้วไม่ต้องนับ Bat Signal ด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ หกตัว เฉลี่ยแล้วก็ตกตัวละหกร้อยบาทเออถูกกว่าซื้อแยกด้วยมั้งเมื่อก่อน McFarlane model มันจะตัวละ เจ็ดแปดร้อย อันนี้เหมือนแบบตัวละหกร้อยแล้วได้ Bat Signal ด้วยก็คือคุ้มมากๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราดึงออกมาเนี่ยมันน่าจะได้นะเป็นเป็นถาดเออพลาสติกใส่ไว้นี่เดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงฟืบดึงออกมาเฮ้ยเฮ้ย นะเอาออกมาให้ดูทุกกล่องเลยไม่ใช่แบบว่ากองแงงนะครบรอบร้อยปีนะครับนี่ถาด Bat Signal แล้วก็ นะข้างในมีการสกรีนลายเป็นเหมือนหน้าปก comic dc นั่นเองนะครับลายเท่มากนี่เลยนะ เจ๋วเลย จริงๆแล้วนะถ้ากล่องเขาดีไซน์ใหม่นะเปลี่ยนทรงให้มันยาวขึ้นเป็นเรียงหกตัวเป็นเหมือนแบบ Hall of Armor Iron Man เออนะเรียงกันหกตัวมันจะเท่มากนะแล้วเก็บไว้ในกล่องแบบเนี้ยแจ๋วเลยแล้วก็เหมือนใส่ Bat Signal มาแถวล่างอะไรแบบเนี้ยนะแต่กล่องมันก็จะใหญ่ขึ้นอีกใช่ไหมไปโม custom กันเองแล้วกันใครอยากทำแบบนั้นอ่านนี่เรียงให้ดูเผื่อใครไม่เห็นภาพนะครับผมนี่เลยอารมณ์แบบ Hall of Armor แบบเนี้ยที่บอกแต่ดัน ไอ้กล่องคู่ฝั่งนี้ที่มากับ Bat Signal กล่องไม่เท่ากันอีกแม่แอบเสียดาย นะแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้อย่างที่บอกเนี่ยเรียงกันหกตัวเนี่ยจะแจ๋วมากเลย เอาละครับผมแกะออกมาทุกตัวแล้วนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวไล่กันไปตามไทม์ไลน์เลยนะครับผม ทุกตัวมีผ้าคลุมแบบนี้มาให้นะครับเวลาแกะต้องระวังนะมันจะสอดอยู่ใต้กระดาษค่อยๆดึงออกมาระวังขาดนะครับมันเป็นผ้านะครับ จับดูแล้วตอนนี้นะ ก็ model อ่ะเออของเล่นเด็กอะนะ อืม ตามราคาตามราคา สีลงมาไม่ค่อยว้าวถูกใจเท่าไหร่นะ เออ มันเป็นดำธรรมดาแหละ อืม ก็นะ model ของเล่นเด็กนะ แต่สีทองเข็มขัดใช้ได้ สีเหลืองโลโก้แบทแมนแจ๋วนะครับ หน้าตาไมเคิลคีตัน ปากตรงนี้น่าถือว่าโอเคเลยนะ อืม นะ ดูเป็นไมเคิลคีตันไหม ก็เป็นอยู่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ cowl curl ตรงนี้ด้านหลังเปิดออกมานะ ก็ตามราคา อืม นะ มันจะมีพวกลายเส้นอะไรพวกเนี้ยนะแม็กฟาเรนก็จะเห็นอยู่นะ รอยต่อของชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็จุดพวกจอยต่างๆ พวกนี้ คราวนี้มาดูจุดขยับครับ หัวนะก็หมุนได้นะ ดึงเปลี่ยนได้ หัวพวกนี้ก็น่าจะบอจอยแหละ ดึงเปลี่ยนได้ ใครอยากไปหาหน้าคนเป็นไมเคิลคีตัน custom มาใส่ก็ได้นะครับ ไหล่นะกางได้ แข็งแรงดี ข้อศอกงอได้หมุนนะครับ ก็โอเค ตัวมีการนะให้บิดเล่นได้นะครับ แบบนี้นะเป็นแบบว่า พี วี ซี อ่ะ พลาสติก อืม นะ แล้วก็ขาก็นี่ครบๆเลยนะ อ่า กางออกได้แบบนี้นะ เตะได้อยู่ อืม อืม ก็แน่นดี เข่า อู้อืม นี่เลย งอได้ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ สองข้างนะ เท้าตรงนี้ นี่ ยกขึ้นได้แบบนี้ด้วย อ่า นะ ข้อเท้าก็บิดได้หมุนได้ นี่ก็แจ๋วอยู่ เขาไม่มีขาตั้งมาให้นะครับ แสดงว่า model ต้องยืนได้ด้วยตัวของมันเอง ไหนลองดูซิ ต้องจัดท่าดีๆ ขาเขอนะ อื้อหือ ตัวบิด ต้องให้เท่อะยืนแบบดุๆ แบทแมนนิ่งๆ ไม่ต้องโพสไม่ต้องทำอะไร ผ้าคลุมแบบนี้ อืม อึ๊บ อึ๊บ ได้ไหม เท้ายังรู้สึกแปลกๆอยู่ ขาข้างนี้โกงๆ อ่ะ อึ๊บ อืม แอบดัดยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม นะ โอเค ไม่อยู่ ยืนยังไม่อยู่ ยืนได้แล้ว แอบจะต้องแบบกางขาออกหน่อย balance ขาแบบยืนแบบคู่ชิดๆ ยืนไม่ค่อยอยู่นะครับ อืม ดูแบบนี้ก็สวยดีนะ นี่เลยวันนี้ปล่อยคลิป สิบสี่ กันยายนจะมีนะครับ หนังเอากลับมาฉายใหม่ที่โรงนะ ลองดูกันนะครับ หนึ่งเก้าแปดเก้า Batman Michael Keaton ใครที่เคยดูตอนเด็กๆที่โรงไปย้อนวัยกันได้ ใครไม่เคยดูนะครับที่โรงก็ลองไปดูกัน ผมก็ว่าจะไปดูซ้ำที่โรง คิดถึงตอนเด็กๆที่ไปดูกับคุณพ่อนะครับสำหรับ Batman หนึ่งเก้าแปดเก้า ตัวต่อมาครับผมกับ Batman Forever Val Kilmer ของเรานะครับผมออกมาปีไหนจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน Batman Forever เคยทำคลิปนะเกี่ยวกับ Batman นะเกือบครบเลยแหละ ขาดพวกซีรงซีรีส์อะไรนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะ Batman Forever สีชุดเขาจะเป็นอย่างนี้แหละดำเงาเงา metallic เงินเงินนะ McFarlane ก็พยายามใส่มาแหละนะ ให้มันดูเป็นชุดของ Val Kilmer Batman Forever นะครับ ตัว body เนี่ยก็ลักษณะเดียวกันนะ จะเห็นพวกเนี่ยจุดข้อต่อลายเส้นข้อต่อนะของ model ที่ทำให้ดูแบบงานมันไม่ได้แบบว่าเนียนเรียบร้อยจัดนะครับผม นี่เลยโลโก้หน้าอก Batman Forever จะเต็มๆแบบนี้ เข็มขัดนี่ Bat Belt เป็นแบบนี้ หน้าตาเป็น Val Kilmer ไหม แล้วก็เนี่ยหูจะยาวๆ หน้ากากแบทแมนเป็นอย่างนี้นะผ้าคลุมเหมือนจะเหมือนกันทุกตัวเลยเป็นทรงอย่างนี้นะครับ อืม นะ ตัวนี้สีก็แอบแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ อืม อ่ะ จุดขยับเหมือนกันครับทุกตัวไม่ต้องขยับแล้วนะ คราวนี้ดูซิแบบนี้ เนี่ย ถ้าขาชิดตั้ง ว้าวตัวต่อมาครับผมนี่เลย Batman and Robin นะครับเวอร์ชัน George Clooney หน้าตาเป็น George Clooney ไหม อืม ลองคิดกันเอง <laughs> นะ อย่างที่บอกครับ George Clooney คือแบทแมนคนที่แบบแฟนไม่ชอบมากที่สุด เฮ้ย ตัวนี้ชุดจอร์จคลูนี่อารมณ์ทำไมเป็นเหมือนแบบ มีกางเกงในข้างนอกอารมณ์เป็นซูเปอร์แมนเลย อืม นะ และดูตัวนี้ model ก็ยังดันทำสีออกมาตัวนี้สีแบบ เรียกว่าไม่ว้าวไม่โดนเลยแหละ อืม ตัวนี้ชุดมันไม่ค่อยเท่ด้วยมันดำไปหมดเลย เข็มคงเข็มขัดไม่มีแบบสีทองสีเหลืองมาตัดด้วยนะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่กับชุดของจอร์จคลูนี่นะครับผมนะ แต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งฮาดี แล้วก็โผล่มาใน The Flash คนที่สี่ครับ The Dark Knight Christian Bale นั่นเองนะครับผมนี่เลยตัวที่อยากได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าชุดเท่มาก รายละเอียดก็โอเคเลยนะ เป็นเกราะๆมานะแบบนี้ ถือว่าแจ๋วอยู่สีก็ลงมาใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ หน้าเป็น Christian Bale ไหม ได้อยู่นะ cowl ก็เท่เลยเนี่ยอ่ะนะพระคงพระคลุมมาเข็มขัดนี่แหละไฮไลท์เลย นี่ Utility Belt The Dark Knight นะครับ รออยู่รออยู่ Dark Knight ตัวนี้นะ โอเคไม่ผิดหวัง เดี๋ยวไปวางกับตู้ Armor อืม ผ่านครับ ตัวที่ ห้า ครับผม Bat Ben Ben Affleck นี่เลย Justice League บี วี เอส อยากได้ชุด Bat Armor Ben Affleck อีกอันหนึ่งเออ อันนั้นก็เท่เหมือนกัน ตัวนี้ชุดสีแอบแบบเนี่ยข้างหลังตรงนี้แอบง่ายไปหน่อย เพราะว่ามีผ้าคลุมปิดนะ model ไม่ค่อยชอบด้านหลังนะ ของทุกตัวเลย แล้วก็ด้านหน้าหน้าเป็นเบน แอฟเฟล็กไหม มีคางบุ๋มๆ นิดนึง อาจจะหน้าเรียวไปหน่อย เออ นะ สีเงินลงมาไม่โดนอะสีดำก็ไม่โดน ตรงโลโก้ตัวนี้ก็แบบแอบดูแบบ ไม่ค่อยคม ไม่ค่อยเรียบ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ตัวนี้ เออ แบทเบน ไม่ค่อยว้าว ไม่ค่อยว้าว ต้องตีบวกแน่เลยอันนี้ อืม แหม่ และตัวสุดท้ายครับกับ Batman สองพันยี่สิบสอง Robert Pattinson นั่นเองนะครับ ตัวนี้ถือว่านะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย เออผ้าคลุมอยู่นี่ด้านหลัง ดูสิ ลายทรงลายเส้นชุด อ่ะ มีรายละเอียดมาไม่น่าเกลียด เออ ใช้ได้เนี่ย อาวุธที่แขนเข็มคงเข็มขัดนะครับ นี่ Batarang โลโก้แบทแมน เฮ้ย ใช้ได้ตัวนี้เนี่ยเกราะที่ไหล่นะ Bat Cowl ตัวนี้ สวยหน้าก็เป็นโรเบิร์ตแพตติสัน ตัวนี้ผ่านเลยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าโมใหม่เพิ่งออกมาแม็กฟาร์เลนก็เพิ่งมีออกมาเมื่อปีที่แล้วเหมือนกัน ยืนเรียงกัน หก ตัวครับผมนี่เลยแบบนี้ก็รออยู่เท่อยู่นะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดใครอยากนะ เอาไปตีบวกนี่เลยครับ ตัวอย่างรูปจาก Easy Repaint นั่นเองนะครับ ก็ส่งไปจัดได้นี่ก็คุยอยู่เหมือนกันนะ อืม ว่าจะส่งไปไม่ส่งดีเดี๋ยว บอกขอแกะรีวิวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ก็ดูแล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง คราวนี้นี่เลยตรงกลางนะ ถ้าเกิดวางแบบนี้นะ แบบอารมณ์แบบชุดแบทแมนนะ แต่มันมีหัวมา มันไม่ได้เป็นแบบว่า cowl แบบถอดหน้าอย่างเดียวชุด เดี๋ยวก็จะเอา armor อันนี้ นี่เลยของ The Dark Knight อยู่ตรงกลางแบบนี้ ของค่ายอะไรไม่รู้เคยรีวิวไปแล้วจำชื่อไม่ได้ เอ๊ะทำไมมันหนึ่งต่อสิบสองแต่ชุดดูแปลกๆ ชุดหดอยู่เหรอ <laughs> แต่ก็วางได้อยู่ เออ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดนะ แล้วก็จะมีพวก Bat Cycle ใช่ไหมเนี่ยจาก McFarlane เหมือนกัน มีของ Bat Ben แล้วก็ของ Robert Pattinson เนี่ยสเกลเนี่ย อย่างเงี้ยใช่ วางด้วยกันขี่เล่นกันได้นะครับ ก็จะเอามายืนอยู่กับรถใครรถมันนี่แหละนะ แต่ก็มีไม่ครบทุกคันทุกตัวเหมือนกัน อย่างจอร์จคลูนี่ก็ไม่มีรถ <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวไปดู Bat Signal กันต่อครับผม เอาละครับ คราวนี้มาดู Bat Signal กันในกล่องนะที่มี Bat Signal ก็จะมี Bat Signal อันนี้กลมๆหนึ่งอันเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีฐานอันนี้มาให้ ต้องใส่ฐานนะ ฐานประหลาดด้วย แอล อาร์ ซี ซี เหมือนเขาจะให้มาแล้วล่ะ มีตัวกันแบบนี้มาให้ เดี๋ยวค่อยแกะดูกัน แล้วก็จะมีนี่เลยเพิ่งเห็นมีขาตั้งมาให้ครับเป็นฐานนะ เขียนว่า dc เนี่ย แล้วก็ต้องเสียบกับเท้าเนี่ยมีมาให้ หก อันนะไอเราก็เก่งซะด้วยสรุปตั้งยืนเองได้หมดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องใส่ฐานแบบนี้ก็สวยนะครับผมทรงตัวดีๆไปแล้วกัน <laughs> เออแล้วก็จะมีการ์ดมาให้ครับผมนี่เลย เก๋เหมือนกันครับ หก ใบนะ Batman หนึ่งเก้าแปดเก้า Batman เอ่อ Forever Batman and Robin Christian Bale The Dark Knight Justice League Batman แล้วก็ Batman Robert Pattinson นะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่เลย Real Name Bruce Wayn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 e หมดเลยนะประวัติคร่าวๆของแต่ละคนนะใครที่เป็นสายสะสมการ์ดก็ถือว่าเก๋ดีครับ อันนี้ Data File นะครับผมก็ลองดู อ่ะ นี่ชัดๆอีกทีหนึ่งจุ๊บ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 สวยดี ชัวร์ส่วนตัว Bat Signal นะครับ มีมาให้แค่ สี่ ชิ้นสำหรับเปลี่ยนนะ อันนี้คือ The Dark Knight Christian Bale มีอันนี้ล่าสุด Batman สองพันยี่สิบสอง Robert Pattinson อันนี้ Batman หนึ่งเก้าแปดเก้า Classic Logo แล้วก็อันนี้กับ Batman Justice League นั่นเองนะครับ ส่วนนั่นเลย Forever กับ Batman and Robin ไม่มี Signal เหมือนจะในหนังไม่มี Jim Gordon ไม่เคยโดนใช้ Bat Signal เรียกมั้ง <laughs> ประกอบ โอ้แค่เสียบลงไปแค่นี้เองง่ายๆ อ่ะ นี่นี่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวนี้สองตัวเนี้ย วันนั้นต่อเลโก้ไปมีน้องคอมเมนต์บอกจำชื่อไม่ได้ <laughs> ยอดตึกเหมือนยอดตึก นี่เลยก็ปุ๊บ เป็นลงไปแค่นี้แหละ โป๊ะล็อกเรียบร้อยครับ นี่เลย แบบนี้หมุนไม่ได้นะจ๊ะ แต่โยกขึ้นโยกลงได้นี้โอเคยังเก๋อยู่ เป็นเหมือนไฟหลอดหนึ่งข้างใน แอล อี ดี นะ วิธีเปลี่ยนอันนี้หมุนปะอึบอึบอึบอ๋อ งัด นี่เปิดเบาๆ อ่ะ เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน อ่ะ ดึง ฟึบ ตอนนี้ไฟมันสว่างอยู่ แต่เดี๋ยวขอลองแบบนี้เลยแล้วกัน มันไม่น่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ฉาย อ่ะ นี่เลย ดูที่มือ เห็นไหม เห็นอยู่นะ นี่โลโก้แบทแมนสีเงาดำๆ ลางๆ เออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่เลยผมจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเหล็กเวอร์ชัน หนึ่งเก้าแปดเก้า Classic Comic นี่ แต่อันนี้จะหมุนได้รอบด้วย อันนี้ด้วย และเป็นโปรเจคเตอร์ ฉายขึ้นฝ้าอะไรอย่างเงี้ยชัดเลยแล้วเป็นสีเหลืองปุ๊บนี่แบบนี้เทียบไปดูสองอัน Bat Signal แบบนี้อ่าจึงๆเดี๋ยวลองเปลี่ยน plate อันนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวปิดไฟเทียบกันให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ลองโปรเจคเตอร์ให้ดูกันครับคราวนี้ Bat Signal นี่เลยเปิดไฟขึ้นมาเห็นไหมขึ้นไปไฟไม่นี่เลยนะใกล้ๆไม่ชัดอ่ะเออมันไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์มันแค่แบบเป็นแบบพลาสติกแล้วก็ส่องแสงอันนี้ออกมาเฉยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใส่เลนส์อื่นให้ดูก็น่าจะพอเดาได้แล้วแหละจริงๆแล้วถ้าเกิดทำแบบนี้ก็จะเห็นภาพแล้วแหละนี่เอาประกบอันนี้เข้าไปนะเออแล้วก็เปลี่ยนแค่นี้นี่ Justice League Batman นะก็เห็นภาพอยู่แล้วก็อันสุดท้ายกับ หนึ่งเก้าแปดเก้า Classic ของเรานะครับนี่เลยก็เป็นประมาณนี้เอออันนี้มันสะท้อนเลนส์กล้องไม่ได้ฉายไปตรงนั้นนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นอันนี้นี่อันเนี้ยเป็นโปรเจคเตอร์จริงๆนี่เห็นเลยนะสะใจมากนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวให้ดูฟุ่มแบทแมนนี่แบบนี้นะเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ขึ้นฟ้าไม่เห็นนะต้องเห็นถ้ามืดๆยิ่งชัดเลยนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะรีวิวให้ดูกันแล้วนะครับกับ McFarlane นะฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปี Ultimate Movie Collection Batman นั่นเองนะครับถามว่ารวมๆแล้วเป็นยังไงก็คุ้มครับผมคุ้มนะ Bat Signal ด้วย model หกตัวจบครบกล่องเดียวเลยแบบนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆงบน้อยๆนะนะถ้าเกิดใครไหวก็นั่นแหละต้องไปแบบ Hot ทง Hot Toys มันก็ว้าวกว่านี้ตามราคาหรือจะไปงานปั้นแบบ Prime One Studio อะไรเงี้ยก็ตามกำลังครับผมแบบนี้ก็น่ารักดีประหยัดงบประหยัดพื้นที่ครับใครอยากได้ก็ลองไปดูนะตามร้านยังมีของอยู่ไม่ได้ limited ขนาดนั้นนะครับนะหาจัดกันได้ครับสำหรับแบทแมนชุดนี้โบนัสครับผมนี่เลยตอนนี้จะให้ดูโซน dc ที่ ten cave ครับก็จะเป็นประมาณนะอย่างที่บอกนะมีพวก prop หนึ่งต่อหนึ่งที่สะสมมา Funko Pop Batmobile นะครับแล้วก็เนี่ยเลยคอลเลกชันใหม่นะแบทแมนนะครับก็จะทำตรงนี้เป็นเหมือน Bat Cave ถ้ำค้างคาวนั่นเองแล้วก็พวก Lego Batmobile Batwing นะเดี๋ยวได้เห็นกันข้างๆจะขยายตู้เพิ่มเพราะเดี๋ยวจะมีพวกหนึ่งต่อหนึ่ง dc เนี่ยมาอยู่อีกนะครับเอาให้ว้าวไปเลยตรงนี้ dc ไม่แพ้ Marvel กับ Star Wars แน่นอนก็รอติดตามชมกันได้ที่นี่เลยครับ